ข้อ15คะแนนเก็บระหว่างภาคเรียนของนักเรียนห้องหนึ่ง แสดงได้ดังนี้ โดย A และ B เป็นจำนวนนับ อันนี้ก็เป็นตารางขึ้นมา ก็แบ่งช่วงเป็น1ถึง12 13ถึง24 25ถึง26 37ถึง48 แล้วก็49ถึง60 โดยมีความถี่แบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือ ถ้าควอไทล์ที่1ของคะแนนเท่ากับ 24.5 คะแนน และมัธยฐานเท่ากับ 36.5 คะแนน แล้วฐานนิยมของคะแนนเก็บเท่ากับข้อใด อันนี้เขาก็ต้องการหาฐานนิยมของคะแนนเก็บใช่ไหม อ้าวจำได้ไหมเวลาโจทย์เป็นตารางแบบนี้เราก็มีความถี่มาให้ เราต้องหาอะไรเราต้องทำเขียนเพิ่มขึ้นมาคือความถี่สะสม น้องๆก็เริ่มเขียน ความถี่สะสมขึ้นมา ความถี่สะสม อันแรกก็เป็น2ต่อไปก็เป็น2บวก a ต่อไปก็เป็น2บวก a บวก b กลายเป็น9บวก a บวก b แล้วก็12บวก a บวก b แล้วนี้เรารู้อะไรต่อเราก็รู้ว่านี้ ช่องสุดท้ายมันจะเป็นจำนวนข้อมูลด้วยถูกต้องไหม เราได้มาแบบนี้แล้วเขาบอกอะไรเรามาต่อ เขาก็บอกเราว่า ควอไทล์ที่1เท่ากับ 24.5 สังเกตดูควอไทล์ที่1เท่ากับ 24.5 มันตรงกับ ขอบบนชั้นนี้เลยใช่ไหม เนี่ย มันคือขอบบนของชั้นนี้ มันหมายความว่าอะไร แสดงว่าตำแหน่งควอไทล์ที่1อ่ะ ตำแหน่งควอไทล์ที่1ตรงกับ ขอบบน ของชั้น 13 ถึง 24 เพราะว่ามันเท่ากับ 24.5 ถูกต้องไหมเราก็เลยรู้เลยว่า ตำแหน่งของ Q1 เท่ากับ ความถี่ สะสม ในชั้น 13 ถึง 24 ตำแหน่ง ควอไทล์ที่ 1 หายังไง อันนี้เป็นตารางแจกแจงความถี่ใช่ไหม ก็คือเอา n ส่วน 4 ถูกต้องไหม แล้วความถี่สะสมในชั้น 13 ถึง 24 เท่าไหร่ 2 บวก a ค่า n เราหาได้แล้วใช่ไหมว่ามันคือ 12 บวก a บวก b เท่ากับ 2 บวก a เราได้สมการมาแล้ว เราจะหาค่า a ค่า b ได้ก็ต้องมี 2 สมการใช่ไหม เราก็ได้แล้วว่าค่า b เท่ากับ 3a ลบ 4ให้เป็นสมการที่ 1 สิ่งต่อไปที่เราจะรู้ เขาบอกว่ามัธยฐานเท่ากับ 36.5 สังเกตเห็นอะไรอีก มัธยฐานเท่ากับ 36.5 มันเป็นขอบบนของชั้นนี้อีกแล้ว มันเป็นขอบบนของชั้นนี้ทำให้เรารู้อะไร เราก็รู้ว่า ตำแหน่ง มัธยฐาน ตรงกับ ขอบบน ของชั้น 25 ถึง 36 เพราะฉะนั้นแสดงว่าตำแหน่ง ของมัธยฐานเนี่ยจะเท่ากับ ความถี่ สะสม ของชั้น 25 ถึง 36 ตำแหน่งของมัธยฐานคืออะไร คือ n ส่วน 2 ถูกต้องไหม ความถี่ในชั้น 25 ถึง 26 ก็เป็น 2 บวก a บวก b จำนวนข้อมูลเราก็รู้แล้วว่ามันคือ 12 บวก a บวก b ใช่ไหม เราก็ได้อีกสมการหนึ่งแล้ว ก็ได้กลายเป็น a บวก b เท่ากับ 8 เป็นสมการที่ 2 เราแก้สมการหาค่าได้แล้วถูกต้องไหม เพราะว่ามันมี 2 สมการและ มาแก้สมการกัน b เท่ากับ 3a ลบ4ใช่ไหม เราก็จะแทน1ใน2เราก็เลยได้ว่า 4a เท่ากับ 12 แล้วก็ได้ a เท่ากับ 3หาค่า a ได้แล้ว ต่อไป ก็แทน a เท่ากับ 3 ในสมการที่เท่าไหร่ ในสมการที่ 2 ถูกต้องไหม นี่สมการที่ 2 แทน a เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้น a บวก b เท่ากับ 8 นี่คือสมการที่ 2 เนาะ แทน a เท่ากับ 3 b จึงเท่ากับ 5 เราหาค่า a กับค่า b ออกมาได้แล้ว สิ่งที่โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ถามฐานนิยมของคะแนนเก็บ ฐานนิยมหายังไง เราก็ต้องมาดูความถี่ก่อนถูกต้องไหม เราได้แล้ว a เท่ากับ 3 b เท่ากับ 5 a เท่ากับ 3 b เท่ากับ 5 ดูซิชั้นไหนมีความถี่สูงสุด ชั้นนี้ใช่ไหมมีความถี่สูงสุด ถูกต้องไหม แล้วเราจะหาฐานนิยมเราหายังไง วิธีการหาฐานนิยมเราเห็นว่ามันอยู่ในชั้นนี้ถูกต้องไหมฐานนิยม มันจะเท่ากับขอบล่างบวก d1 แล้วก็คูณด้วยความกว้างอัตภาคชั้น เรารู้ขอบล่างเท่าไหร่ d1 d2 คืออะไร งงไหม d1 ก็เอาเนี่ยมาดูขอบล่างของชั้นนี้ 37 ก็เป็น 36.5 ใช่ไหม d1 ก็เกิดจาก 7 ลบ 5 d2 ก็เกิดจาก 7 ลบ 3 แล้วอัตภาคความกว้าง นี่เอา 7 ลบ 5 แล้วก็ 7 ลบ 3 แค่นั้นนะแล้วความกว้างอัตภาคชั้นเท่าไหร่ ความกว้างอัตภาคชั้นก็ 37 38 39 40 เท่ากับ12ถูกต้องปะ ความกว้างอัตภาคชั้นคือ12เราก็คิดแก้เลขออกมา กลายเป็น 36.5 บวก2หาร2บวก4 6 12ก็ได้เป็น 40.5 หาฐานนิยมได้แล้วตอบ 40.5 ก็เป็นช้อยข้อ3ข้อนี้ก็เป็นโจทย์สถิติ เวลาเราเจอคะแนนความถี่แบบนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องก่อนอื่นเลยก็มาเขียนความถี่สะสมเลย แล้วเขาก็สิ่งที่เขาบอกมาเขาบอกควอไทล์ที่1มา แล้ว ควอไทล์ที่1มันก็ตรงกับตำแหน่งขอบบนของชั้นด้วยทำให้เราง่ายต่อการคิดเลย เมื่อมันแบบตรงกับขอบบนของชั้นเลยแบบนี้เราจะรู้เลยว่าตำแหน่งของมันอะคือความถี่สะสมในชั้นนั้นโอเคไหม เราก็แก้สมการได้ ตั้งสมการได้1สมการแล้วต่อไปเขาก็บอกมาอีกว่าตำแหน่งมัธยฐานอะ มีมัธยฐานเท่ากับ 36.5 แล้วเราก็รู้ว่ามันตรงกับขอบบนชั้นนี้อีกแล้วทำให้เรารู้ว่าตำแหน่งของมันอะเท่ากับความถี่สะสมในชั้นนี้ เสร็จแล้วเราก็ได้สมการมา2สมการแล้วก็มีตัวแปร2สมการตัวแปรใช่ไหม เราก็แก้สมการหาตัวแปรว่าแต่ละตัวแปรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็หาตัวแปรได้ละ ทีนี้สุดท้ายก็มาหาฐานนิยม เราก็มาหาฐานนิยมโดยนี่เอา ขอบล่าง บวก d1 ส่วน d1 บวก d2 แล้วก็คูณความกว้างอัตภาคชั้น d1 ก็เกิดจาก ความถี่นี้ลบกับอันนี้แล้ว d2 ก็เกิดจากความถี่อันนี้ลบกับอันนี้ แล้วถ้า d3 คืออะไร d3 ก็เกิดจากอันนี้ลบอันนี้แค่นั้นแหละ เราก็หาสุดท้ายเราก็ได้มาแล้วว่าคำตอบฐานนิยมคือ 40.5 ข้อนี้ก็ตอบช้อย3ผ่านเนาะสำหรับ โจทย์สถิติข้อนี้